เรื่องสั้นธรรมะ เงาในป่า ในป่าลึกแถบภาคเหนือ ที่มีหมอกลงหนาตลอดทั้งปี มีพระธุดงค์นามว่า หลวงพ่อคัมภีร์ ผู้ยึดมั่นในแนวทางแห่งการปฏิบัติกรรมฐาน เดินทางเข้าสู่พื้นที่เงียบสงัด เพื่อแสวงหาความสงบจากภายใน เย็นวันหนึ่ง ท่านปักกลดใต้ต้นโพใหญ่ริมลำธาร น้ำไหลเอื่อย ท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อมด้วยความนิ่งสงบ ท่านนั่งภาวนาอย่างไม่หวั่นไหว แม้ป่ารอบตัวจะวังเวงเพียงใดก็ตาม เวลาผ่านไปจนเข้าสู่ยามดึก ขณะท่านหลับตา เดินจิตเข้าสมาธิ ท่านได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบกลด พร้อมเสียงสะอื้นแผ่วเบา หลวงพ่อ หนูยังไปไหนไม่ได้เลย ท่านลืมตาขึ้นมองออกไปในความมืด ก็เห็นหญิงสาวในชุดขาวซีด ผมยาวปรกหน้า ยืนตัวสั่นอยู่ไม่ไกลนัก โยมเป็นใครกันเหตุใดจึงมาเดินในยามวิกาลเช่นนี้ หลวงพ่อกล่าวด้วยเสียงเมตตาหญิงสาวเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม หนูตายตรงนี้ หนูถูกทำร้าย หนูยังไม่อยากตาย หนูแค้น หนูเจ็บ หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆ โยมยังยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เลยไปแล้ว วิญญาณจึงยังทุกข์อยู่ไม่รู้จบ หญิงสาวยืนนิ่งน้ำตาไหลพราก แต่เขาทำร้ายหนู หนูจะให้อภัยได้อย่างไร หลวงพ่อหลับตาพนมมือกล่าวช้าๆ ในโลกนี้ไม่มีใครหลีกพ้นความตาย เมื่อยังยึดความโกรธก็ย่อมต้องเวียนว่ายในทุกข์ไม่สิ้นสุด จงให้อภัยเพื่อปล่อยโยมเองจากพันธนาการ หญิงสาวนิ่งเงียบสายลมเย็นโชย ผ่านใบไม้ไหวเบาๆราวกับธรรมชาติกำลังฟังอยู่ ครู่หนึ่งเธอค่อยๆยกมือไหว้พนมมือทั้งน้ำตา ร่างเธอเริ่มสว่างขึ้นช้าๆ และจางหายไปราวกับสายหมอก รุ่งเช้าชาวบ้านที่มาทำบุญเห็นหลวงพ่อยังนั่งภาวนาอย่างสงบ ไม่รู้เลยว่าในคืนที่ผ่านมา ได้มีการปลดปล่อย วิญญาณดวงหนึ่งด้วยธรรมะ หลวงพ่อกล่าวกับชาวบ้านว่า ผีไม่ได้น่ากลัว ความโกรธ ความยึดมั่นต่างหาก ที่ผูกเรากับทุกข์ไม่สิ้นสุด จากนั้นท่านก็เดินธุดงค์ต่อไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมของธรรมะ และความสงบใต้ต้นโพใหญ่